โอ้โห เพื่อนก้าวสุดเกิน เอ้าง่าย ง่ายหลัง ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้กับช่อง Chisa กันอีกครั้งนะกับเกม Roblox นั่นเองใน map เขตความ <laughs> เขตความรุนแรงนะ ซึ่งมันจะเป็น map คล้ายๆ โอ้โห แล้วคนรอดสามคน มันจะเป็น map คล้ายๆ แบบว่า Dead by Daylight Mobile หรือว่าเกม Ident นั่นเอง สวัสดีซิส ซึ่ง perk ที่เราเอามาในวันนี้ก็คือจะเป็น perk ที่แบบ solo player ก็คือโดนตีเร็ววิ่งเร็วอันนี้เอาไว้ฉีกได้ บางคนเขาจะหลงนะนะเขาไม่ได้ช่ำชองมาก แล้วก็เปิดประตูเร็วอันนี้สำคัญมาก แล้วก็เวลาช่วยเพื่อนจาก hook แล้วเราจะ เราจะไม่ระเบิดนะ แล้วเราจะดิ้นหลุดเองได้นะ ถ้าเราโดนแขวน phase แรก ถ้าเกิดว่าอันนี้คือเราต้องให้คนอื่นโดนก่อน ถ้าเราโดนก่อนคนแรกจะไม่ work ซึ่งใช่ ให้คนนั้นโดนเลย <laughs> แล้วก็คือเจสัน ไปนู่นแล้ว ตัวนี้เป็นเมด เป็นเมดแบบ แอล ที โอเคลงแล้วล่ะ เราเห็นทุกเหตุการณ์นะทุกคน <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ คือแบบนี้ผู้เล่นใหม่เขาจะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> แล้วเกลียดกาเฟสเสียกลับไปเป็นเหมือนเดิม คือผู้เล่นใหม่เขาจะเยอะนิดนึง เพราะแบบมันเป็นแพลตฟอร์มที่แบบ คนเข้าถึงง่ายไง Roblox แล้วก็ทีเผลอเลยดิ ไม่หันหลังกลับมาด้วยเอ้ยเขาเจอเพื่อนคนอื่น มาเร็วซิดมาคิวกันเร็ว มาโม โอเค ระบบบลูทูธอีกครั้ง เฮ้ย กลับมา ไล่เราไหม อย่าไล่เพื่อนเลยสงสารเมื่อกี้เล่นเฟดก็เล่นมัน โอ้ยจริงว่ะ คนนี้ใช้ความสงสาร แล้วมึงจะวนมาตรงนี้ทำไม โอ้ยสงสารล้อให้แล้วก็ยังจะวนอยู่แต่ที่เดิมอ่ะ เฮ้ยเห็นเราแล้ว โอเค รอให้แล้วนะไปเล่นที่อื่นเถอะขอร้อง ตรงนี้เดี๋ยวเราไอ้นี่เอง อุ้ยอุ้ย มันตีทะลุได้นะ ข้ามปะ ก้าวขาไปแล้ว ก้าวขาแล้ว <laughs> อย่าละจะได้ identity B มองไฟไว้ โอเค หลงปะล่ะ ทำไมมันไม่มีเสียงตอนเราข้ามอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวลองข้ามใหม่ เออ เสียงหายไปไหนวะ ก็จะหาว่าเราโปรไหมเนี่ย แต่เราไม่ได้โปรนะ แต่ฉันได้ยินเสียงเหมือนมันไล่ตีใครอยู่สักคนหนึ่ง เจคนนั้นเขายังอยู่แถวนี้อีกเหรอ โอเคไปแล้วมั้ง ไปถึงเจไปยัง <laughs> อย่า อุตส่าห์ล่อให้ก็จะจะวนอยู่ตรงกล่องอันเนี้ย อุ๊ย กลับมาแล้ว ไม่ว่ะ มันไล่ใครอยู่ แต่ว่าไล่เจแน่เลย ตัวนี้ต้องต้องมีเครื่องสิอีจริงด้วย มีแค่สามคนก็ต้องทำเองหลายอย่างหน่อย ปั่นก็ต้องปั่นจุ๊บก็ต้องจุ๊บช่วยก็ต้องช่วย เราต้องไปช่วยก่อนแล้วแขวนใกล้มาก คือไม่ไปเล่นโซนอื่นกันเลย เห็นหัวขาวๆมาแต่ไกลเลย ไปดูนู่นอยู่ไปดูฝั่งนู้นอยู่ กลับมาด้วย ไม่ไม่สนใจเลยนะจะไปซ้ำคนนู้น แต่มาหาเพื่อนคนเดิมของเรากัน มาฮิวกันหน่อยมา ไม่ฮิวหรอคะซิสเดี๋ยวก็โดนตีเทียวล้มหลอกไงเงิบนะ โอ้โหเจอใครไม่เจอเจอดิฉัน นี่เขาจะตามมาปะ เขาลงไปตาม นี่ไง เห็นเราไหม เต้นโชว์ ไม่เห็นเลยมองแต่ย่า ไม่คิดจะมองคนสวยๆอยู่เหรอคนสวยอยู่บนนี้ มัวแต่มองย่านะฉันก็ช่วยแล้วก็แล้วกัน เฮ้ยเพื่อนมารู้งานพอดีหลบในพุ่มไม้ ไปปั่นดีกว่าเสียเวลาเล่นอะไรเลยเธอมาก อ้าวเจอกันอีกแล้ว อ้าวนี่ไงเสียงข้ามกลับมาแล้ว โหล โหลมันเขาจะไม่ตาม มันเขาไม่ตามเรา <laughs> อ้าวหวัดดีเครื่องปั่นอยู่นี่มาปั่นกัน ฮัลโหลไม่ได้พามาหรอ แล้วเธอไม่ได้พามาด้วยเหรอเนี่ย เออ พร้อมหน้าพร้อมตาเลยสามคนก็ไปกันสามคน ตรงนี้มีแมสใหม่ด้วยเหรอ มันเรียกว่าแมสหรือเมสต้องเรียกว่าเมสสิเขามงกตเออนี่ไง อันนี้เหมือนใน โดบโดนเอ้ยเหมือนในไอ้นี่เลย Dead by Daylight เขาปั่นกันสามคนจริงๆ <laughs> ฆาตกรมาก็ตัวใครตัวมันนะทุกคน ประตูที่ใกล้สุดคือประตูนี้ <laughs> เรามี perk เปิดประตูเร็วนะทุกคนไม่ต้องห่วง แต่แน่ฆาตกรไม่มาจริง ว้ายมาฆาตกรท้ายเกม ตอนนั้นฆาตกรท้ายเกม รอดจ้าแล้วก็สามคน มีสองคนก็รอดสามคนโอ้โหฉากนี้สวยมากแคปหน้าจอก่อน ปกคลิปปกคลิป <laughs> เออรอดกันสามคนไปเราไปต่ออีกตาหนึ่งกันดีกว่าเนาะ เรากลับมากับแมป ครับกันอีกครั้งหลังจากที่ หลังจากที่เขาเพิ่งปรับแบบมาใหม่เป็นไงคะสนุกไหมเอ่ย โยกอยู่บนฟอร์เชียอยู่บนหัวฉันนี่แหละ นะคือเขามีการปรับ map มาใหม่ด้วยนะ เพิ่งปรับเพิ่งปรับวันนี้เลยฉันก็มาอัดวันนี้ด้วยเออ บังเอิญมาก ซึ่งรอบนี้ไม่รู้อุ้ยแต่รอบนี้ดีรอบนี้ไม่ใช่สมาชิกสามคนแล้วว้าย ไม่ใช่สมาชิกสามคนแล้ว มีมากกว่าสามคนแล้วนี่สตันใส่แม่งเลยเห็นร่างเงา ไม่ใช่สามคนแล้ว อุ้ยอันแน่เห็นเราเปล่าเห็นเราเปล่า <laughs> แกล้งอ่ะแกล้งเขาทำไมไม่รู้ <laughs> นั่นเขาตีเราแล้วนั่น โอ้โหน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แน่เลย ไหนขอลองจูบหน่อย ตรงนี้จูบยังไงวะ ก็ไม่ไม่ได้ใหม่นะว้าย <laughs> ก็ไม่ได้ใหม่นะ เอาลงเลยเห็นไหมนั่นหลบก่อน เจอกันอีกแล้วเหรอ โอ้ยตาเรามองกันฟินเลฟินเลย อย่ามาเยอะกันชนะ <laughs> ตอนนี้ว่าเป็นรอบ save อยู่แล้วเออเขาไม่ไล่เลยเขาแบบถอดใจมาก ชิบก็ปั่นไฟต่อ ตอนนั้นไม่ไปทางตันแต่เขาก็มาเจอฉันอยู่ดี <laughs> แล้วฉันก็ไปรังแกเขาอ่ะเออ สวัสดีสวัสดีพ่อหนุ่มรอจะพาเลยว่าหาดอะ หลบดีรอ <laughs> โอ้ยนี่ก็หลายคนเหรอเนี่ยเออไม่รู้ เอานั่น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 โอ้โห <laughs> ตลกอ่ะ คือไปรังแก <laughs> รังแกฆาตกร สวัสดี เอ้า อะไรอ่ะ <laughs> อะไรนี่ มายืนตรงหัวแล้วทำไม ไม่ต้องปั่นแล้วเออเสร็จแล้วเออ <laughs> โอ้มีคนโดนแขวนแล้วเหรอเนี่ยนี่เราปั่นเพลินเกินจน ไม่ได้ดูแล้วว่ามีคนโดนแขวนเราไปช่วยดีกว่าเรามันสายช่วยอยู่แล้ว ว้าว มีการซ้ำศพกันเกิดขึ้น โอ้โหเฝ้าขนาดนี้เลยเหรอ เฝ้าขนาดนี้เลยเหรอคะคุณ เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยสิ
อาทิตย์หน้าพี่เกดจะเล่นเกมให้ดู
ต้องเฝ้าเขาขนาดนี้เลยเหรอมันมีป้องกันการแคมนะ เอ้ยเพื่อนที่หลุดเรามาได้ <laughs> บอกให้เพื่อนทีหนึ่ง มันมีป้องกันการแคมนะไม่ใช่ฮิวมาฮิว <laughs> มันยืนมองแล้วนะเพื่อน <laughs> โอ้ยตลกอ่ะ ต้องมี cooldown ในการเปิดเผยตัวตนด้วยนะ cooldown นิดนึง
หนูรัตยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ย นี่เขาจะอุ้มตีเราเลยเหรอมันก็สุดเกิน
Um.
<laughs> เขาจะอุ้มตีเราเลยเหรอมันก็สุดเกิน ตามใครตามดิฉันด้วย ตัวนี้ไม่มีรอบ ไม่มีรอบไหนให้จุ๊บเลย ปุ๊บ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  หลงทางหลงทางมองไม่ออกว่าใคร <laughs> โอ้ยตลก โอ้ยก็ไปสรรหาแกล้งเนาะ ชิป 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 <laughs> พังไม้สิ พังไม้แล้วกด skill พังไม้ก็ได้นะ ไม่พังไม่พัง ไม่พังเดินหนีไปนู่นแล้วเราอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆาตกรซาวมันมานะอ๋ออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างกำลังมองอยู่เอ๊ะเสียงเครื่องอยู่ตรงไหนวะได้ยินเสียงเครื่อง <laughs> เครื่องอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างบนนี้นี่เฮ้ยนายอย่าเพิ่งตื่นตระหนกดิมันอยู่ข้างล่าง เออ แบบฆาตกรกำลังหาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะได้ยินเสียงปั่น ไม่ทันแล้วค่ะซิ ไปเร็วจะออกจากที่นี่ ไม่ต้องฮิวฉันหรอกฉันหนีเองได้ ชิปไม่มีสปินไม้ ว้าย คนที่คุ้นเคยอีที่แย่งไม้กู เอาหายตัวอีกแล้วเปิดเผยตัวตนมา <laughs> เกือบโดน เกือบโดนเล่นตรงไหนดีซอกนี้ก็ได้เนี่ยซอกนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน ไม่มีไม้ด้วยชิบหายแล้วหลบหลบหลังตู้คอนเทนเนอร์เอ้ยตู้ล็อกเกอร์ <laughs> ตู้คอนเทนเนอร์อะไรเล็กขนาดนี้ นี่ดูการไล่ล่านะคะดูการไล่ล่าสุดปิง <laughs> การไล่ล่าสุดปิง เขาไม่เห็นเราครับไม่เห็นเรา <laughs> นี่แทบจะจิ้มตูดอยู่แล้วนี่ โอ้โหเพื่อนก้าวสุดเกินเอางา หงายหลัง อีเพื่อนไม่หงายหลังเลยอะคืออะไรอะ เพื่อนไม่หงายหลังก็ดูดิ อีบ้าเอาจับไปสิ แต่ดูเพื่อนมันหงายหลังอยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้ โอ้ยมันไม่ยอมให้กูออกมันเริ่มเล่นเป็นแล้วมัน <laughs> พังไม้พังไม้ไปเลย อีห่า ไอ้เพื่อนไม่หงายหลังไปเลยอะตลกอะออกทางนู้นก็ได้ แม่ง อีห่าแพ้คนหงายหลัง ฉันจะออกจากที่นี่แล้ว เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ไป โอ้ยตลกอ่ะ โอเค เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวคนที่หงายหลังเป็นไงบ้าง อ๋อเหมือนเขาจะหลุดออกไปแล้วป่ะ เออ แล้วตลกแล้วเปิดประตู <laughs> คนที่หงายหลัง อ่ะดูฉากจบก็ได้ดูฉากจบ จ้า เรารอดจ้า